ตอนที่สามร้อยเก้าสิบสอง จินเป่าเป็นสายลับ โทรศัพท์ของอวีเจ๋อเองก็มีการแจ้งเตือนประเด็นที่เป็นที่พูดถึงมากที่สุดในขณะนี้ขึ้นมาเช่นกัน เขาจึงเข้าใจในทันทีว่าทำไมสีหน้าของผู้กำกับหลิวถึงได้เปลี่ยนไป เขาเหลือบมองไปที่โจโจ ส่วนโจโจที่กำลังกอดชามข้าวอยู่นั้นก็มองกลับมาด้วยความงุนงงเช่นกันและเมื่อเห็นบางอย่างหนูน้อยก็ยิ้มพลางพูดอย่างดีใจว่าคุณพ่อ เขาจึงหันกลับไปมอง จึงเห็นฉินเลี่ยที่กำลังเดินเข้ามาหา เมื่อเห็นความเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากสายตาของเขาอวีเจ๋อจึงรู้ว่าฉินเลี่ยรู้เรื่องนี้แล้ว เขาจึงอดที่จะรู้สึกผิดไม่ได้เพราะเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ต้นเหตุก็มาจากเขา เป็นเพราะเขาเองที่ไม่ได้ดูแลเด็กๆทั้งสองคนให้ดีจึงทำให้เกิดเรื่องขึ้นทั้งยังถูกอีกฝ่ายฟ้องกลับด้วยและในตอนนี้ชื่อของโจโจก็กำลังเป็นการค้นหายอดนิยมบนอินเทอร์เน็ตอีกด้วย โจโจยังไม่รู้ถึงเรื่องนี้เธอกำลังมองไปที่ฉินเลี่ยอย่างกระตือรือร้นและกางแขนอ้วนๆทั้งสองข้างออกเพื่อขอให้เขาอุ้มอยู่ ฉินเลี่ยอุ้มหนูน้อยขึ้นมาก่อนจะลากเก้าอี้เขามานั่งและวางโจโจลงบนตักของเขา เขาหยิบตะเกียบขึ้นมาก่อนจะคีบกับข้าวให้ลูกสาวอย่างใจลอยทว่ารังสีที่แผ่มาจากตัวของเขานั้นกลับทำให้คนที่อยู่รอบตัวถึงกับไม่กล้าพูดอะไรออกมา ผู้กำกับหลิวมองไปที่เขาด้วยความตกตะลึงก่อนจะมองไปที่หนูน้อยที่อยู่ในอ้อมแขนของเขาเมื่อกี้นี้เธอเรียกเขาว่าอะไรนะ คุณพ่ออย่างนั้นหรือ เธอเป็นลูกสาวของฉินเลี่ยคนนี้จริงๆหรือ ผู้กำกับหลิวเชื่อมาเสมอว่าตนนั้นเป็นพวกที่เฉยเมยและไร้ความรู้สึกมาโดยตลอดแต่ทำไมวันนี้เขาถึงถูกทำให้ตกใจง่ายๆครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ได้กันล่ะ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรายการของเหล่าหวังถึงได้ฉินเลี่ยมาลงทุนให้ในตอนแรกเขาคิดว่าเป็นเพราะฉินเยี่ยนแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าทั้งหมดนี่เขาทำเพื่อหนูน้อยคนนี้สินะ ใช่แล้วเขาเดาได้ถูกต้องทุกอย่าง ฉินเลี่ยยังคงไม่พูดอะไรเมื่อโจโจกินข้าวเสร็จเขาก็อุ้มเธอพลางลุกขึ้นและกำลังจะเดินออกไปทันใดนั้นเขาก็หันไปมองผู้กำกับหลิวก่อนจะพูดด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยผมต้องการคำตอบก่อนค่ำนี้นะ เขาหมายถึงเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกโซเชียลในตอนนี้ หลังจากที่ทั้งสองออกไปแล้วพวกเขาจึงคิดว่าคงไม่มีโอกาสแล้วจึงทำใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาไม่กล้าที่จะแสดงความเครียดแค้นต่อผู้กำกับหลิวจึงพุ่งเป้าไปที่โจโจแทน เพราะคิดว่าเธอนั้นซื่อบื้อทั้งยังสวมเสื้อผ้าที่ไม่ใช่เสื้อผ้าแบรนด์เนมอะไรคิดว่าเป็นของที่ขายตามข้างทางเสียด้วยซ้ำก็เลยโยนความผิดนี้ให้กับหนูน้อยไป พวกเขากล่าวหาว่าเธอเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีและชอบหาเรื่องทะเลาะกับคนอื่นแล้วให้ผู้ใหญ่เข้ามาปกป้องเธอไปกับอวีเจอแต่ทุกคนก็ไม่รู้ว่าพวกเธอมีความสัมพันธ์อะไรกัน และทั้งสองคนก็เป็นไอดอลที่มีฐานแฟนคลับอยู่จำนวนหนึ่งดังนั้นไม่ต้องทำอะไรมากเรื่องนี้ก็ดังว่อนไปทั่วโลกโซเชียลแล้ว พวกเขาแสร้งรับบทเป็นผู้ถูกกระทำและถ้อยคำที่ใช้นั้นก็ฟังดูจำยอมและน้อยเนื้อต่ำใจของพวกเขาก็ได้โน้มน้าวให้ทุกคนเชื่อว่าพวกเขาถูกรังแกจริงๆและยังมาด่าโจโจว่าเป็นปีศาจร้ายอีกด้วย แม้ว่าโจโจจะเรียกตัวเองว่าปีศาจอันดับหนึ่งแห่งอารามซานซิงก็ตามแต่นั่นเธอเรียกมันด้วยความภูมิใจและเธอก็พูดได้แค่คนเดียวเท่านั้นคนอื่นจะมาเรียกเธอแบบนี้ไม่ได้ สายตาของฉินเลี่ยดูเยือกเย็นมากมันเยือกเย็นเสียจนผู้กำกับหลิวต้องพยักหน้าอย่างไม่รู้ตัว เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาจึงพาโจโจเดินออกไป โจโจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหนูน้อยคิดว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ ดังนั้นเธอจึงซบที่ไหล่ของฉินเลี่ยพลางโบกมือให้กับฮั่วจี้อัน ฮั่วจี้อันก็โบกมือให้เธอเช่นกันเจอกันพรุ่งนี้นะเจ้าเด็กอ้วน อืมอืมโจโจพยักหน้า ส่วนจินเป่าที่อยู่บนไหล่ของโจโจก็โบกมือให้กับฮั่วจี้อันเช่นกันซึ่งท่าทางของมันดูเหมือนแมวกวักมากเพียงแค่ดำไปหน่อยเท่านั้น เมื่อขึ้นมาบนรถฉินเลี่ยจึงได้ถามถึงเรื่องแมวตัวนั้น เขาสังเกตเห็นมันตั้งแต่ที่มาถึงแล้วเพียงแต่กำลังยุ่งอยู่กับเรื่องอื่นเลยไม่ทันได้เอ่ยถาม เมื่อได้ยินคำถามนั้นโจโจก็ยกมือขึ้นมาป้องที่ปากของตัวเองเอาไว้ก่อนจะหลบตามองไปยังนอกฟอหน้าต่างรถหนูน้อยไม่กล้าที่จะหันมามองทางพ่อของเธอราวกับว่ากลัวความผิดอย่างไรอย่างนั้น หากพ่อของเธอรู้ว่าพี่จิ้งจอกให้มาหลักก็เขาคงจะโกรธเธอมากแน่ๆเมื่อเห็นหนูน้อยเป็นแบบนั้นเขาก็เหมือนจะเข้าใจบางอย่างฉินเลี่ยขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะเคาะปลายนิ้วไปที่พวงมาลับเบาๆและถามไปว่าเกี่ยวกับลั่วจินหรือเปล่า โจโจกระพริบตาปริบๆคุณพ่อคะลั่วจินคือใครกันหรือคะ ก็พี่จิ้งจอกของหนูยังไงล่ะ ที่แท้พี่จิ้งจอกก็ชื่อลั่วจินนี่เอง โจโจเข้าใจแล้วทันใดนั้นเธอก็รู้สึกผิดขึ้นมาสุดท้ายหนูน้อยก็หันไปมองฉินเลี่ยด้วยความกลัวว่าเขาจะโกรธเธอจึงได้อธิบายทุกอย่างด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา คุณพ่อคะตอนแรกหนูก็ไม่รู้ว่านี่เป็นแมวของพี่จิ้งจอกหนูเห็นจินเป่ามันจับวิญญาณได้หนูจึงตามมันไป